ขอต้อนรับสู่ฐานที่หนึ่ง แสงระหว่างดวงตา เมื่อเรามองดูที่กระจก เราจะเห็นดวงตาทั้งสอง ที่เป็นตาเนื้อ ที่มีขีดจำกัดในการมองเห็น เพียงแต่วัตถุ หากเราได้ตระหนักรู้ว่า ระหว่างดวงตาทั้งสองนั้น มีแสงระหว่างดวงตา ซึ่งหมายถึงตาที่สาม ตาแห่งปัญญา ตาใน ที่สามารถเห็นสิ่งที่เหนือขีดจำกัด ของตาเนื้อทั้งสองนี้ เป็นการเข้ามาตระหนักรู้ ถึงตัวตนที่แท้จริง ว่าเราเป็นจุดแห่งแสง พลังงานที่มีชีวิต คงอยู่ตลอดไป ทำหน้าที่เป็นนาย ควบคุม และทำงานผ่านอวัยวะ ประสาทสัมผัสของร่างกาย เพื่อให้ได้รับอำนาจในการปกครองตนเอง อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยเหตุนี้ เราจะมีประสบการณ์ที่ละวาง แยกห่างจากการดึงรั้งของอวัยวะประสาทสัมผัส และรู้ถึงการเป็นแสงที่เบาสบาย มั่นคง ดื่มด่ำในคุณสมบัติดั้งเดิมของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ความสงบ ความสุข ความรัก พลัง และปิติสุข ขอเชิญทุกท่าน ได้ร่วมกิจกรรมของฐานที่หนึ่งนี้ เพื่อได้รับประสบการณ์ของแสงระหว่างดวงตา โอม ชานติ